สวัสดีครับ ผมจินจาก Touratech ครับ วันนี้เราจะกลับมาพูดถึงเรื่อง Crash Bar กันอีกครั้งนะครับ แต่เป็น Crash Bar ของเจ้า Yamaha Tenere 700 คันนี้นะครับ ซึ่งอันดับแรกผมอยากให้เพื่อนๆนะครับทำความรู้จักกับเจ้ารถคันนี้กันก่อนนะครับ ซึ่ง Yamaha Tenere 700 หรือว่า T7 นะครับ เป็นรถ Middle Class ขนาดกลางนะครับ ประเภท Off-road Adventure ใช้งานแบบ Dual Purpose ซึ่งพัฒนาต่อจาก XTZ 750 Super Tenere ที่สร้างชื่อในการแข่งขันดาก้า T7 ถูกยกให้เป็น a class of its own ซึ่งไม่มีตัวเทียบเสมอได้ในคลาสนี้ ด้วยที่มันสามารถใช้งานได้หลากหลาย Middle Class ขนาดกลางคล่องตัว Versatility ให้ความหลากหลาย ครอบคลุมในการใช้งาน ทั้งแบบ Commuter Ride ใช้ทำงานขี่ได้ในเมือง ใช้ได้ทุกวัน Weekend Touring Ride ขี่สนุกท่องเที่ยวสุดสัปดาห์ Off-road Ride ทั้ง Single Track หรือขึ้นเขาชมวิว Overland Touring เดินทาง Adventure RTW Ride the World Passenger and Luggage แชสซีที่ให้ความแข็งแรงสูง รองรับน้ำหนักผู้โดยสารและสัมภาระ Simplicity ขจัดความซับซ้อนของระบบอิเล็กทรอนิกส์ออกไปจนเกือบหมด รวมทั้งการดูแลรักษาง่าย T7 ยังออกแบบให้ไรเดอร์เป็นเสมือนหนึ่งเดียวกับตัวรถ ด้วยรูปทรงเพรียวแบบแรลลี่ทำให้ควบคุมรถได้ง่าย ทั้งท่านั่งและการยืนรักษาสมดุล T7 จึงเป็นที่ต้องการของนักเดินทาง World Traveler ทั่วโลก ด้วยข้อโดดเด่นที่ให้ประโยชน์อย่างชัดเจนมากถึง 3 ข้อนั้นก็คือ Comfort ใช้ง่าย ขี่สนุก ครอบคลุมทุกรูปแบบ Performance สมรรถนะกำลังแรงบิดที่มากพอในการเดินทาง และสุดท้าย Simplicity คือความไม่ซับซ้อนของตัวรถ ดูแลง่าย รองรับทุกสถานการณ์ ระบบ Crash Bar ที่ต้องนำไปใช้งานได้ทุกที่ทั่วโลก จึงต้อง reliable เชื่อถือได้ และต้องมีฟังก์ชันการใช้งานที่เสริมให้ตัวรถ มีศักยภาพมากในการเดินทางมากยิ่งขึ้นไปอีกด้วย ซึ่งสิ่งแรกที่ Touratech ให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับ คือเรื่องของฟังก์ชันและ durability ในการใช้งาน ซึ่งประกอบไปด้วย 1. น้ำหนักที่ต้องเบา 2. ประสิทธิภาพในการป้องกัน 3. คุณภาพความทนทาน และ 4. การใช้งานระหว่างเดินทางครับ อันดับแรกนะครับ เรามาพูดถึงเรื่องของน้ำหนัก นักขับขี่ Adventure ทุกท่านนะครับ ทราบกันดีแล้วว่าการลดน้ำหนักสัมภาระ หรือน้ำหนักระหว่างเดินทางให้น้อยที่สุด เพื่อที่จะทำให้การขับขี่รถได้สบายยิ่งขึ้น การควบคุมรถที่ง่ายยิ่งขึ้น และลดภาระการทำงานของระบบช่วงล่างหรือ suspension ซึ่งอุปกรณ์ Adventure ที่มีคุณภาพจะได้รับการออกแบบให้มีความทนทานที่สูง และน้ำหนักที่เบามากกว่า ไม่ว่าจะเป็นการลดน้ำหนักของอุปกรณ์ติดรถต่างๆ เช่น ท่อไอเสีย แบตเตอรี่ เครื่องมือติดรถ Toolkit Air Compressor Pannier and Rack Headlight Protector Auxiliary Headlight โดยคำนวณให้มี Weight Ratio ต่อแรงม้าของรถให้น้อยที่สุด การออกแบบและน้ำหนักของระบบ Crash Bar ก็เช่นเดียวกัน Touratech เน้นให้ความสำคัญเป็นอย่างมากกับรูปทรง Crash Bar ที่จะต้องสอดคล้องกลมกลืนเข้ากันดีกับรถทรงแรลลี่ Touratech ออกแบบให้ Crash Bar ที่มีขนาดเพียงพอครอบคลุมต่อการป้องกันรถ โดยไม่ให้มีขนาดใหญ่เกินความจำเป็น ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับของทั่วไปแล้ว Crash Bar ของ Touratech จะมีน้ำหนักที่เบากว่าอย่างเห็นได้ชัด อย่างเช่น Engine Crash Bar Touratech จะมีน้ำหนักที่เบากว่าถึง 10% น้ำหนัก Crash Bar รวม Touratech จะเบากว่า 81% Fairing Crash Bar Touratech จะเบายิ่งกว่าถึง 260% และเมื่อพิจารณาถึง Gravity Control แล้ว Touratech ออกแบบให้ระบบ Fairing Crash Bar มีน้ำหนักน้อยและเบากว่า Engine Crash Bar ถึง 8% ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับของทั่วไป ส่งผลให้มีมวลน้ำหนักถ่วงอยู่ด้านบนมากถึง 220% Touratech ออกแบบให้ Crash Bar ที่เบากว่าอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งจะส่งผลโดยตรงกับ CG ของรถอยู่ต่ำลงมา ส่งผลต่อการควบคุมรถที่ง่ายยิ่งกว่า และ Handling ที่ดีมากกว่าสำหรับผู้ผลิตรายอื่น ซึ่งอาจจะไม่ได้คำนึงถึงตรงนี้ ก็จะทำให้การเชื่อมประกอบส่วนบนที่ใช้ปกป้อง Fairing มีขนาดใหญ่เกินความจำเป็น ส่งผลให้มีมวลน้ำหนักถ่วงอยู่ด้านบน มากกว่าส่วนที่อยู่ด้านล่างถึง 220% ทำให้ CG ของรถอยู่สูงยิ่งขึ้น และโน้มศูนย์ถ่วงเยื้องไปด้านหน้ามากกว่าปกติ ซึ่งส่งผลลบต่อการขับขี่ สมดุลของรถ ระบบช่วงล่าง การควบคุม และความปลอดภัยในที่สุด ซึ่งมีผลต่อน้ำหนักรถที่เพิ่มขึ้น CG ของรถที่สูงขึ้น ตำแหน่งรถถ่วงไปด้านหน้า เพิ่มภาระโช้คอัพ การควบคุมรถที่ยากขึ้น และความเหนื่อยล้าที่สูงขึ้นเป็นลำดับ มาถึงข้อ 2 นะครับ ในเรื่องของประสิทธิภาพในการป้องกัน ด้วยประสบการณ์ที่ยาวนาน Touratech จึงให้ความสำคัญกับประสิทธิภาพในการป้องกันที่สูงสุด ด้วยวิศวกรรมที่ช่วยลดแรงกระแทก สลายแรง และกระจายแรงต่อโครงสร้าง โดย Touratech ออกแบบให้ตัว Main Structure Member ของ Crash Bar รับแรงได้แบบ6มิติ ซึ่งสามารถยืดหยุ่นให้ตัว Resilience ได้สูง และสามารถ Force Dissipation กระจายและเปลี่ยนรูปแบบพลังงาน จากแรงกระแทกออกไปเองได้ทั้งหมด ซึ่งแตกต่างจากผู้ผลิตอื่นทั่วไปที่แข็ง rigid ถ่วงน้ำหนักมากเกินไปทำให้ลดคุณสมบัติการกระจายแรง ส่งผลให้แรงกระแทกส่งตรงเข้าหน้าแปลน และรอยเชื่อมที่เชื่อมไม่แข็งแรงทำให้ปริแตกออกโดยง่าย และด้วยวิศวกรรมการผลิตชั้นสูงของ Touratech ที่ให้ความแม่นยำเหนือกว่าทำให้ชิ้นงานประกบกันอย่างสนิทลงตัว ซึ่งแตกต่างจากผู้ผลิตรายอื่นทั่วไปที่ประกบกันไม่สนิทจำต้องใช้แรงช่วยดึงรั้งให้ประกบกันก่อน จึงยึดขันตึงด้วยแรงที่มากกว่าปกติ ส่งผลให้เกลียวที่ต้องยึดเสีย และเกิดความเครียดสะสมในชิ้นงาน และเมื่อรับแรงกระแทกหรือสั่นสะเทือนอย่างต่อเนื่อง ก็จะคลายตัวเสียรูปและอ้าออกได้ง่าย เพื่อให้น้ำและฝุ่นเข้าไปสะสมทำให้เกิดสนิมได้ในที่สุด Touratech ยังออกแบบให้มีการสลายแรงที่ mounting joint ทุกตำแหน่ง ด้วยระบบ Force Minimization จาก Friction Torque ด้วยแรงเสียดทาน รวมทั้งการใช้ Mounting และ Fixing System ตามมาตรฐานอุตสาหกรรมยานยนต์ที่แตกต่างจากผู้ผลิตทั่วไปอย่างสิ้นเชิง การออกแบบจุดยึดที่ไม่ต้องดัดแปลงชิ้นส่วนเดิมของรถ ต่างจากสินค้าทั่วไปที่ต้องดัดแปลงหรือสับเปลี่ยนจนเกิดความไม่พอดี และคุณภาพของวัสดุที่เลือกใช้ไม่ได้มาตรฐาน ต่างจากระบบ Mounting และ Fixing System ของ Touratech ที่เลือกใช้ประเภทของ Bolt และ Washer ได้ถูกต้องตามหลักวิศวกรรม ที่สามารถทนแรงได้สูงมากกว่า 300%ซึ่งทั้งหมดนี้ จะคงเหลือพลังงานที่ต่ำที่สุด และหลงเหลือแรงกระทำที่น้อยที่สุดอีกด้วย ส่งผลดีต่อการลดความเสียหายกับตัว Crash Bar เอง รอยเชื่อม หน้าแปลน จุดยึดต่างๆ และยังลดความเสียหายต่อโครงสร้างของตัวรถได้อย่างมีประสิทธิภาพมาก และข้อ 3 นะครับ เรื่องของคุณภาพและความทนทานของ Crash Bar เนื่องจาก Crash Bar จะเป็นด่านแรกที่จะต้องเผชิญกับการใช้งานทุกรูปแบบ ทั้งแรงกระแทก การเสียดสีจากการชนหรือการล้ม รวมทั้งการสึกหรอ การกัดกร่อนจากสารเคมี ความเค็ม ความเป็นกรด ความเป็นด่าง จากสภาพภูมิประเทศที่แตกต่าง และสภาพภูมิอากาศที่ส่งผลต่ออายุการใช้งานของ Crash Bar ประกอบกับกระบวนการผลิต ขั้นตอนการผลิต และการตรวจสอบคุณภาพอย่างเข้มงวด รวมทั้งยังต้องผ่านการทดสอบมาตรฐานใช้งาน มาตรฐานคุณภาพ และการรับรองผลิตภัณฑ์ จากสถาบันระดับโลก เพื่อการันตีคุณภาพความทนทาน ความมั่นใจ และความไว้ใจในการใช้งานจริง เพื่อนำไปใช้ได้ทุกที่ทุกมุมโลก และข้อสุดท้ายข้อ 4 นะครับ เรื่องของการใช้งานจริงระหว่างเดินทาง Touratech ยังออกแบบให้นักขับขี่แนว Adventure ได้ประโยชน์จากการใช้งาน Crash Bar ในหลากหลายมิติ นอกเหนือจากน้ำหนักที่เบากว่าแล้ว ยังออกแบบให้balance และการกระจายน้ำหนักให้เข้ากับลักษณะของตัวรถ อีกทั้งให้ระยะใต้ท้องที่สูงกว่า เพื่อไม่ให้เป็นอุปสรรคเมื่อต้องออฟโรดผ่านสิ่งกีดขวาง รวมทั้งมุมเอนที่มากกว่าเป็นพิเศษ เพื่อการขับขี่ที่ง่ายยิ่งขึ้น Touratech ยังออกแบบให้ Crash Bar สามารถ Serviceable ได้ง่าย เมื่อเกิดความเสียหาย จึงทำให้ไม่จำเป็นต้องดูแล และลดการบำรุงรักษาตลอดอายุการใช้งาน ด้วย Independent Design ที่อยู่ได้ด้วยตัวเองอย่างอิสระ โดยไม่ต้องค้ำยัน หรือเสริม bracing ให้มีน้ำหนักเพิ่มขึ้น ซึ่งมีผลต่อสมดุลของรถที่เสียไป และยังทำให้ภาพลักษณ์ Rally Style ของรถหมดไปอีกด้วย โดย Engine Protection ของ Touratech ออกแบบองศาให้เป็นระนาบเดียวกับตัวรถ ซึ่งรักษาระยะ Ground Clearance ที่สูงมากกว่าสินค้าทั่วไปถึง 18%ช่วยให้ขับขี่ผ่านอุปสรรคต่างๆ และมีให้เลือกหลากหลายตามลักษณะการใช้งานได้อย่างลงตัว Touratech ยังออกแบบให้นักเดินทางเลือกใส่อุปกรณ์เพิ่มได้ตามต้องการทั้ง Crash Bar Bag Auxiliary Light และอื่นๆ และนี่จึงเป็นสาเหตุให้มีผลิตภัณฑ์ทำก๊อปปี้และทำลอกเลียนแบบ Touratech เป็นจำนวนมาก แต่ก็ไม่สามารถเทียบชั้นได้ทั้งในเรื่องของคุณภาพและการใช้งานจริง ซึ่งทั้งหมดที่กล่าวมานี้นะครับ ทั้งเรื่องของวัสดุที่เลือกใช้ การออกแบบที่สวยงาม เทคโนโลยี วิศวกรรม การผลิตภายใต้มาตรฐานยุโรปทำให้ Crash Bar ของ Touratech มีความแข็งแรงมั่นคงสูงมากเป็นพิเศษ สามารถใช้ได้ตลอดอายุการใช้งาน ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับของทั่วไป จะเห็นความแตกต่างกันอย่างชัดเจนทางด้าน Comfort Performance และสุดท้าย Simplicity ที่ส่งผลโดยตรงต่อการขับขี่และการใช้งาน ซึ่งทำให้ Touratech ได้รับความไว้วางใจจากนักเดินทางทั่วโลก และยอมรับให้เป็น Official Part อย่างเป็นทางการจาก Yamaha ประเทศไทย และที่ Touratech ยังมีอุปกรณ์เสริมมากมายครบวงจร ที่ช่วยให้การเดินทางของคุณสะดวกและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ตามคอนเซปต์ Everything You Need for Your Next Adventure แวะเข้ามาคุยกับพวกเราหรือที่ Yamaha Rider Club สิครับ เข้ามาดูสัมผัสสินค้า เปรียบเทียบคุณภาพและการใช้งาน รวมทั้งปรึกษาแลกเป็นประสบการณ์การใช้งานกับพวกเราได้ตลอดเวลา คุณสามารถติดตามข้อมูลข่าวสาร ผลิตภัณฑ์ Adventure ใหม่ๆของพวกเรา ได้จากทางเว็บไซต์และ YouTube Channel อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ